สวัสดีค่ะ สวัสดีเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะ สวัสดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับสองอ้วนคนบ้านโสก
เอ้ย
เฮ็ดแนวกินแลงลาบเป็ดค่ะมื้อนี้
สวัสดีครับ โอ้ยปวดมือ อาหารเกิดอีกแล้วครับตัวนี้ มาอยู่บ้าน เฮ็ดเป็ดครับ สิลาบเป็ด โอ้ ห่อนแห้งครับเสียก็บ่ใส่คั่วเป็ด ก็สิลาบกินแลงครับ
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
อืม เป็ดกับมันมัน
ตัง
ออกไปไปตัง
อย่าเฝ้าหลายไป
จักมาแต่ใส ไป
เฝ้าเป็นเฝ้า เอาถ้าพี่คือบ่ออกแน่นี่ หมอก็โพดลวงๆล่ะ กระดูกบ่ทันสับอยู่
เฮ็ดนำบ่ทัน
นี่เราใส่เตา ใส่เตาถ่านมานี่ มันขนาดพี่น้องเอ้ย ท่านละบ่
อืม
ต้มกระดูก สดน้ำ สุกมัน สดร้อนๆคือสิสวงหวานเนาะพี่น้อง จับไปใส่ก็มีแต่มัน มันแห้ง เนื้อปีกมันนี่เอาอยู่บ่ ได้ลืบเอาอยู่บ่
เอาเอา เอาแต่ เอาโป๊กมัน
แจ้งอยู่บ่ล่ะพี่
อืม
กล้องแหม
อืม
เอาเขียงมันนี่เบิ่ง
เอาจั่งใดล่ะ
แล้วต้นนี้ก็ได้เอ้ย ทำแล้วครับวันนี้ ฝากเฮ็ดนั่นแล้วก็เอามีด
มีดหยัง มีดเจ้าของใส่บ้องบ่
อืมมีดขาว
กระเด็นไปมีแต่น้ำมันมันพี่น้องเอ้ย
มันคักมันเนี่ย
เป็ดมันอ่อนอยู่บ่วะ
เป็ดอ่อนเป็ดยังอ่อนๆเป็ดมันจะสองโลครับ ได้สองโล พอดีซอยเนื้ออ่อนๆบ่หยาบ
สิบอกคักปานนั้นไว้เห็นมัน
มันออกมาเองมันเลยล่ะ
โอ้ยมันยังอ่อนๆอยู่
อืม เป็ดหน่อยเนาะเป็ดอ่อน เป็ดไอ้บ่ทันถึงดอกเบิ่งแล้ว
ต้มข้าวเดียวก็ได้กินสะเป็ดน้ำมัน
อืมต้มข้าวเดียว ถ้าสิเฮ็ดสูตรแบบรวดได้ครับมื้อนี้ หั่น หั่นแบบ
อย่าเอาเกี่ยงปานนั้นเนาะ
ดิบนี่
ได้เห็นเลย
เอ้ามันก็ออกเองมันเนาะ
อิ่มอยู่เด้
ตัวนี้ ตัวนี้แยกแล้ว แยกออกแล้วเอาไว้หั่นตัวนี้ แต่จั่งสิรวดทีหลัง อาจับ
แบบมันพี่น้องเอ้ย เป็ด
เป็ดสมบูรณ์เนาะ
จัง จังว่ามันใหญ่เร็วเนาะ
อืม
ต้องกินแบบกินแบบธรรมชาติ ที่เราเฮ็ดแต่กี้
เป็นที่เราเลี้ยงแบบ ปล่อยเนาะแบบปล่อยปล่อยกับน้ำแต่ตัวนี้เพิ่น
ธรรมชาติ เลี้ยงกัน
ใส่หัวอาหาร ใส่หัวอาหารเละ เพิ่นเลี้ยงขายเนาะมันก็ธรรมดา
รักจั่งซี้
หั่นเลยพี่น้องมาดิ เอา
เอาหม้อลวนบ่คือสิใส่หม้อ
เอาหม้อและลวนเลย
หั่นบ่ลง
กิน ซอยเป็ดเบิ่งจักบาทครับมื้อนี้ อยาก วันพิเศษแหน่จักหน่อย
บ่มันสิเป็นอันนั้นแล้ว อือเป็นวัน วันพักบ่
มื้อนี้วันเกิดแม่บ่
โอ้ ปั่นคักมันแน่
มันหลายก็ บ่แซ่บเดะเนาะ มันโพด
เราก็สิสูตรอันนี้เอา ลวนลวนใส่อันนั้นเอา
โอ้
เดี๋ยวขอตัวหั่นก่อนครับจักคราวเดี๋ยวจะเบิ่งเบิ่งบัดเราลวนบัดปรุงอีก มาถ่ากินนำกันครับมื้อนี้ นะครับ รวนก่อนบัดนี้ รวนใส่น้ำมันน้อยเดียวเท่านั้นครับ เพราะน้ำมันมันมีอยู่แล้วในตัวของเป็ดเนาะ ใส่กระเทียมก่อนจักหน่อย เอาสูตรใหม่เบิ่งครับบัดนี้ บ่แม่นสูตรบ้านๆ เดี๋ยวให้กัน กระเทียมมันหอมก่อนจักหน่อย ให้น้ำมันหอม ส่วนตัวนี้ก็ เป็ดครับที่เราหั่นไว้ เดี๋ยวสิเอาลงรวน แล้วก็จะปรุง นิดหน่อยเลยครับ เพราะว่าเราจะไปปรุงเป็น ลาบเอาสุดท้าย ตัวนี้รวนให้สุกซะก่อน
อืมมีแต่กระตุก ตัดออกก่อนสิ
เทียมหอมๆ ได้ที่แล้วลงครับบัดนี้ รวนก่อน
เทียมหอมแล้วบ่
หอมแล้ว กำลังเข้าที่เลย อื้อเบิ่งครับ เบิดโตเลยครับ
ไปกินไปลูกไป กินแม่เขาแห้งบ่กิน
กินเบิดขวดหนึ่ง อันบีบหนึ่งอะ
อย่างข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้มมาแต่ไส
บ้านแม่น
ข้าวต้มบ้านงานเพิ่น ในบ้านก็มีงานอีกครับมื้ออื่น
เอาทั้ง
งานผูกแขน
ทั้งหมูทั้งเนื้อ เดี๋ยวไปมาเหนือมาส่ง
งานผูกแขนเด็กน้อย แบบเดียวกันกับที่เราผูกให้หลานน้อยเรานั่นล่ะครับ
เอาหยังเอาหยังเอาหยัง ตกเด้ โอ้ยมันดี คนมันเป็นเป่งอยู่เว้ย คนยังมันเป็นเป่งเป่งวะ
หอมเลยหอมขึ้นมาแล้วครับบัดนี้
มันน้ำมันออกเยื่อมอยู่บ่
บ่ พอดีบ่มีน้ำมัน เวลาน้ำปรุงนี่เราเอาอยู่ในน้ำต้มเลยครับ มาใส่ปรุง ปรุงเป็นลาบ
บ่สูตรนี้บ่บ่ใส่น้ำต้ม
จะเอาแบบนั้นบ่
เอาแบบแข็งๆ
แบบแขนแขนโพดได้ตัวนี้
บ่โพดเดี๋ยวมันน้ำมันก็ออก
บ่มี
นี่
เพิ่นว่าสิเอาแบบแขนครับบัดนี้
ปาดจนว่าเต็มหม้อ กินเบิดบ่เนาะ กินแบบจุๆไปเลยพี่น้อง
อากาศก็ร้อนร้อนครับบัดนี้ สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศาคือเก่าแถว
ชวบ เอาเลือดมาใส่บัดหม้อมันเดือดล่ะ เอาทัพพีมาตักลงพูนทัพพีอยู่พูน อยู่หม้อพูน ต้มเป็ด เอามันมาสิไปออกขวดเลย
มันสิบ่ขาดเลย
ล่างแล้ว
ขาดกระสร้างมันละเนาะ
ล่างมากแล้วบอก
ใส่เลย ขวดลงหม้อเลย ขาดกระสร้างมัน เออ
บ่ทันล่ะ
ตักฟองมันออก เตรียมผักหอมมาล้างให้พ่อน้ำเนื้อหมูน่ะ
ไปลงมา ลงมาลงมาไปไปหาพ่อไป
ตักออกฟองมันนะ
พ่อ อะ ไปหาพ่อ
อย่างน้ำข้นหน่อยคือเก่าล่ะพี่น้องเลย ตักออกเลยบ่ต้องคอยปานนั่นตักออกตักออกเลย
แล้วเลย
สวัสดีค่ะ เก่งจังเลย คนน้อยๆนี่เก่งจังเลย สวัสดีค่ะ สวยๆ เนี่ย จะเขียนหยังเลยค่ะ อีหลาสิเบิ่งหยัง ดูไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆใหม่ สวัสดีค่ะ สวยๆใหม่ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เก่งจังเลย น้องข้าวหอมเก่งจังเลยข้าวหอมขี้ดื้อ จำปวนของบ้านล่ะนี่ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ จำปวนของบ้าน
น่ากินบ่ครับแบบนี้
สุกเป็นที่เรียบร้อย
นี่เด็กก็น่ากินบ่
เบิ่งในหน้ามันผลบักหลายหนึ่ง เออ ให้มันเย็นก่อนจังปรุงเนาะจ้ะ อาหารเกิดได้มื้อนี้ลาบเป็ด เดี๋ยวมันเย็นก่อนจังปรุง
เอาอย่างลูก
ทางนั้นก็เตรียมผักหอมอยู่ เอาหยังลูกเอาหยัง หึ
หอมกับบ่ครบก็จะได้ไปหาผักหอมอีกก่อน คือหอมเพิ่นมาได้แต่แต่หอม
อีหลาสิกินหยัง
ได้แต่ต้นหอมกับไอ้ อิหยังเกาะกับ อิหยังเกาะเขาเอิ้นหยังหอมใบมุ่น กับต้น
จำเขากินเองได้พี่น้องเอ้ย พูด เก่งจังเลย เก่งจังเลย นี่ลูกข้ามเขาข้ามเขาข้ามเขามันสิติดคอได้อย่ากินคำใหญ่ พูด ลูกอะ เขาใส่น้ำ อ่ะเขาจับ คนเก่ง กินเขาเองอ้าวเฮียมือ อ้ำ เก่งจังเลยค่ะ
อืมนั่น
ทำการปรุง
ข้าใส่เจ้าของมัน
ใส่แต่แบบพริกป่นครับบ่ได้บ่ใส่พริกสด ทำการแสดงอีกก่อนเอ้าข้าวคั่ว
นั่นล่ะ
โอ้ คักเลย
ก็กวดตั้งแต่นาน โอ้บ่เล่นลูกคันบ่กินก็ไปไปล้างมือไป
ใส่ไปเลยช้อนหนึ่ง
ไป
ล้างมือออกเด้อมันมัน
สุดยอดข้าวคั่ว
แน่เป็นหยัง
เป็นยังบัดนี้เผ็ดบ่
บ่มันอยากเล่น
น้ำกระเทียมดองใส่
มันฟ้าวฟ้าวอยู่
แบบนี้ เอาใส่ว่าคือว่ามันแตกแตกใส่
จัก
ไม่แตก
พอพอจะใส่หลายมันสิหวานเกิน บักนาวนิดหน่อย
โอ้ยลงก่อนละพี่น้องเอ้ย มันมืน
ดีๆเธอหัวอยาก
แค่นี้ก็พอครับไม่ใส่หลายหรอก
ใส่ผงนัวแล้วบ่
ใส่แล้ว ตามด้วยหอม หอมใส่ ใส่เยอะๆหอม คน โคลี่เลย เรียบร้อยครับ ลาบเป็ด
แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้วเดี๋ยวชิมชิมให้เบิ่ง ผัดเป็ด เป็ดยังได้กระแจกนั่นน่ะ สุดยอดครับข้าวต้องการครับบัดนี้ เต็มหม้อเลย โอเคครับแต่งผ้าขาวแล้วเฮาบัดนี้ โอ้
พร้อมเสิร์ฟเลย
เอ้ยต้มคักๆเป็ดอ่อนๆครับต้มข้าวเดียว อาบโลดอาบโลด <laughs> เพิ่นมาอาบน้ำครับ แม่ใหญ่มุ่น <laughs> น้ำประปาบ่มาเพิ่นว่ามื้อนี้
น้ำมัน
เพิ่นเลยมาขออาบน้ำนำ บ้านเฮาใช้น้ำไอ้นั่นครับ
หมู
อาย่อลงไปลูก
หมู มาเด้มาเด้
นี่ครับ
กินข้าว
ผ้าขาว เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
สองจานมาเด้
อืม เขาเพิ่นว่าบ่ทันกินอีกอ่ะบ่ทันกินครับบ่ทันกิน
ทุกที่เลยกินหยังบ่มีผัก
อืมผักก็บ่มีครับ
แม่นะเดี๋ยวสอนตัวไหน
มะเขือต้นนั้นลูก
โอ้ยปวดครับตัวนี้ย่างหัว
เอาทานออกที่เลย
เอาออกนอกๆก่อนเออเฮ้ยมันห่อนแห้ง
เอาช้อนก่อนไปไหน
ไอ้มันหานมันแห้งครับเอาออกนอกๆก่อน
มามาไม่ใช่มุ่น
กินแล้วบอกกินแล้วว่าหันได้ยางไป
ผักก็บ่ทันมีอ่ะกินเบิ่ง นี่ครับแซ่บๆนำกัน
มาแซ่บๆเด้อจ้ะเด้อวันนี้ลาบเป็ด
สองสามคน อีก ถ้าบีมบ่ทันกินนำโอ้ลืมไปเก็บบักไอ้เขืออิหยังก็เขือตอแหล
อืม
โอ้ยคำละอ่ะกินโลดเดี๋ยวจะไปเก็บทีหลังมันได้เขาผ้าเขาแล้วอ่าครับ
ลาบยำได้บ่มีผักยำอ่ะ
อืม
มาแม่มีมุดมา
กินแบบบานๆกินแบบลูกทุ่งอีดีนี่มาเมมุนมาเอาได้กับอย่างโอ้ยตัวนั้นคัก
เฮ้ยยายหน่อยอยู่อยู่บ่
ไปหน่อยไปเทิงตินี่
แซ่บขนาดเหงาพี่น้องเอ้ย
ยาวคักแล้วล่ะ
สิบ่ได้กินให้เบิ่งหรอก
คลิปนี้
คลิปนี้ยาวแฮง
นี่ครับ ให้เบิ่งไกลๆเนาะหน้าตาอาหารต้มเป็ดตักมาแล้วลูกว่าบ่ทันกินว่าบ่เป็นแล้วครับเฮากินก่อนเพิ่นพร้อมก็มากินทีหลัง
มาแซ่บมือจอเลยจ้ะ
อืมมาครับ กินนำกันมาแซ่บครับอันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กินให้เบิ่งได้ส่ำนี้แล้วครับยาวแล้ว เดี๋ยวจะพอกันไปครับคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับเด้อผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็ได้ขอบคุณสำหรับทุกท่านมาเบิ่งมาชม
สวัสดีค่ะ
จนจบคลิป สวัสดีครับ